อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
งานนี้เหล่าสาวกไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เฮกันบ้าง ล่าสุดอาร์เซนอลปิดดีลสอยมาร์ควินญอสดาวรุ่งเลือดแซมบ้ามาจากเซาเปาโลเรียบร้อย ด้านเอดูผอ.ฝ่ายเทคนิคระบุ นี่คือนักเตะที่สโมสรเล็งมาระยะหนึ่งแล้ว อาร์เซนอลสโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา ว่าได้ทำการคว้าตัวมาร์ควินญอสกองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิเลียนมาจากเซาเปาโลสโมสรดังในลีกแซมบ้าเป็นที่เรียบร้อย ไอ้ปืนใหญ่ระบุแค่ว่าเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาว โดยไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด แต่สื่ออังกฤษรายงานว่าดาวเตะวัย 19 ปี ย้ายมายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยค่าตัว 129.5 ล้านบาท หรือ 3.5 ล้านยูโร ภายใต้สัญญา 5 ปี มาร์ควินญอสเคยรับใช้ทีมชาติบราซิลชุด U16 และ U17 จะเดินทางจากบราซิลมายังกรุงลอนดอนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อเตรียมตัวช่วงพรีซีซั่นกับไอ้ปืนใหญ่ เรารู้สึกดีใจที่ปิดดีลการซื้อขายกับเซาเปาโลได้สำเร็จ เพราะมาร์ควินญอสเป็นผู้เล่นที่เราจับตามองมาระยะหนึ่งแล้ว เอดู ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาร์เซนอลกล่าว โดยอายุเพียง 19 ปีเขายังเด็กมากๆ ดังนั้นเขาจึงถูกมองว่าเป็นผู้เล่นสำหรับอนาคต เรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับเขาในช่วงพรีซีซั่น สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับเขา และพัฒนาไปพร้อมๆกันกับเรา ดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าของยูเวนตุสเผย เขาไม่รู้เรื่องที่ว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาในช่วงที่ลงเล่นกับฟิออเรนติน่าเลย และเขายืนยันว่ายูเว่คือทีมเดียวเท่านั้นที่เขาจะย้ายไปร่วมทีม กองหน้าวัย 22 เซ็นสัญญามูลค่า 70 ล้านยูโรในช่วงตลาดการซื้อขายเดือนมกราที่ผ่านมา โดยย้ายจากฟิออเรนติน่ามาเล่นให้กับยูเวนตุส โดยเซ็นสัญญาระยะยาวถึงกลางปี 2026 รับค่าเหนื่อยปีละ 11 ล้านยูโร ซึ่งในครึ่งฤดูกาลแรกของเขากับทีมลงเล่นไปทั้งสิ้น 21 เกม ทำไป 9 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ โดยเขากล่าวยืนยันกับสื่อว่าช่วงที่มีข่าวการย้ายทีม เขาไม่ทราบว่ามีข้อเสนอจากอาร์เซนอล ซึ่งตกเป็นข่าวกับเขาในแบบรายวันนานหลายสัปดาห์ พร้อมยืนยันว่าเขามีแต่ยูเว่เท่านั้นที่จะย้ายไปร่วมงานด้วย บางทีเอเย่นต์ของผมก็คงรู้เกี่ยวกับข้อมูลของอาร์เซนอล แต่ผมไม่ได้พูดกับใครเลยในเรื่องนี้ ผมมีสโมสรเดียวในดวงใจของผม ยูเวนตุสก็คือยูเวนตุส มันไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้ว และตอนนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ มันเหลือเชื่อที่สุดทุกครั้งที่ได้สวมเสื้อทีมนี้ลงเล่น ผมตระหนักและยืนยันตัวตนกับ DNA นี้ บุคลิกของยูเว่ตรงกับบุคลิกของผม เมื่อคุณมาที่นี่ คุณห้ามคิดที่จะยอมแพ้ คุณต้องต่อสู้ตลอดเวลา ทุ่มเททุกอย่างลงไป และนี่คือสิ่งที่ผมมองหา นอกจากนี้วลาโฮวิชยังกล่าวเกี่ยวกับการที่เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับสลาตันอิบราฮิโมวิชอดีตกองหน้าของหลายสโมสรชั้นนำรวมถึงยูเวนตุสซึ่งเขาระบุว่าเขาไม่ใส่ใจในเรื่องนี้เลย การเปรียบเทียบกับนักเตะที่เป็นแชมป์ที่ยอดเยี่ยมยิงประตูมา 400 หรือ 500 ประตูตลอดการเล่นฟุตบอลอาชีพคว้าแชมป์มาแล้ว 20 หรือ 30 รายการมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะยุติธรรมผมไม่ได้ใส่ใจหรือรำคาญใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มันก็จริงที่ว่าเมื่อโดนนำไปเปรียบเทียบและผมเล่นพลาดไป1หรือ2ครั้งการเปรียบเทียบจะกลายมาเป็นคำวิจารณ์ที่ผมจะได้รับมันทันทีเราทุกคนมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้เพราะเราคือมนุษย์คนหนึ่งผมก็ต้องการมีเส้นทางของตัวผมเองคนเดียวเท่านั้น มีทฤษฎีในหมู่แฟนๆอาร์เซนอลว่าเสื้อหมายเลข 9 จากสโมสรอาร์เซนอลอาจถูกสาป ทั้งๆที่มันเคยตกเป็นของยอดผู้เล่นอย่างมัลคอม แมคโดนัลด์ ชาลี นิโคลัส และอลัน สมิธ แต่ในระยะหลังคนที่สวมกลับเป็นดั่งขั้วตรงข้ามของพวกเขาเหล่านี้ โดยนับตั้งแต่นิโคล่า อเนลกาย้ายออกจากทีมไป เสื้อเบอร์ 9 ได้ถูกส่งต่อไปให้กับดาวอลซูเคอร์ ฟานจิสเซฟเฟอร์ โซเซ่ อันโตนิโอ เรเยส มูริโอบาปติสตา เอดูอาร์โด พักชูยอง ลูคัส โพโดสกี้ ลูคัส เปเรส และล่าสุดอเล็กซองลากาเซต ในหมู่รายชื่อทั้งหมดที่เอ่ยมานี้ ประกอบไปด้วยผู้เล่นที่มีค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรถึง 2 ราย คนที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลก และอดีตดาวซัลโวทีมชาติอังกฤษชุดเล็ก แต่นั้นพวกเขากลับไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มที่กับอาร์เซนอลเลยแม้แต่คนเดียว และล่าสุดนับตั้งแต่ย้ายมาจากลียงด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เมื่อ 5 ปีที่แล้ว อเล็กซองลากาเซตก็ดูจะพยายามอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อลบล้างคำสาปนี้ 71 ประตูจาก 206 นัด อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ย่ำแย่ แต่โดยรวมแล้วผลงานของเขาก็ไม่ได้ถือว่าเข้าทีนัก ในแง่บวก เขาช่วยให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์เอฟเอคัพในปี 2020 และได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรในฤดูกาลก่อนหน้า แถมยังเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาล 2017-2018 และ 2020-2021 แถมทำประตูสุดสำคัญอย่างลูกตีเสมอลิเวอร์พูลไปจนถึงการเอาชนะสเปอร์ 4-2 ในศึกลอนดอนดาร์บี้ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือความคาดหวัง เพราะเราคงไม่อาจเอาเขาไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นอย่างชูยอง หรือลูคัสเปเรสที่ย้ายเข้ามาเพื่อเป็นแบ็กอัพตั้งแต่ทีแรก ส่วนลากาเซตกับค่าตัวที่ไม่ได้เห็นอาร์เซนอลจ่ายหนักบ่อยๆมากนัก ก็หมายความว่าเขาถูกหมายตาเอาไว้มาเป็นแกนกลางของทีม และคนที่จะนำพาสโมสรไปอีกขั้นได้ มันคงยากที่จะพูดถึงลากาเซตและไม่พูดถึงโอบาเมยอง เมื่ออดีตกองหน้าดอร์ทมุนด์ถูกคว้าตัวเข้ามาเพื่อทดแทนซานเชส ชิลูและทิโอวอลคอต พร้อมกับเป้าหมายที่จะทำให้ทั้งคู่ลงเล่นร่วมกันได้ในแดนหน้า ทั้งคู่เข้ากันได้อย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย นอกสนามด้วยไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกัน แต่ในสนามนั้นคนละเรื่อง เมื่ออาร์เซนอลไม่เคยเป็นทีมที่เล่นได้ดีด้วยกองหน้า2คนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทุกอย่างชัดเจนในยุคของอูไนเอเมรี่ เมื่อลากาเซตมักจะรับบทเป็นตัวพระรองของโอบาเมยองเสมอ ทั้งในแง่ของการเป็นกึ่งเพลย์เมเกอร์ ไปจนถึงการเป็นตัวดึงตัวประกบ เพื่อให้แข้งทีมชาติกาบองเล่นได้ง่ายขึ้น อีกประเด็นคือการที่ลากาเซตดูจะปรับตัวเข้ากับความเร็วของพรีเมียร์ลีกไม่ได้สักทีแถมมักจะหมดแรงจนหายออกจากเกมไปอยู่ดื้อๆเป็นประจำจนแฟนๆเริ่มเคยชินกับภาพที่เขาถูกถอดออกจากเกมในช่วงนาทีที่ 60 หรือ 70 ไปแล้ว ท้ายที่สุดเขาจึงกลายร่างมาเป็น false nine อย่างเต็มตัวโดยที่ค่าเฉลี่ยในการสับไกลต่อเกมลดลงอย่างเห็นได้ชัดจาก 2.9 ครั้งในฤดูกาลแรกเหลือเพียง 2 ครั้งในฤดูกาลล่าสุด ความถดถอยของเขาส่งสัญญาณถึงอาร์เซนอลให้พิจารณาให้ดีเกี่ยวกับความคิดที่จะต่อสัญญากับแข้งรายนี้ล่าสุดดาวเตะวัย 31 ก็เลือกย้ายกลับไปเล่นให้กับต้นสังกัดเก่าเป็นที่เรียบร้อย จากการลงสนาม 30 เกมในลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและทำไปเพียง 4 ประตูเท่านั้นและแทบจะไม่ได้เป็นตัวอันตรายของทีม กับบทบาทตัว support เหล่าแนวรุกอายุน้อยเหมือนดั่งตอนเล่นให้กับโอบาเมยองไม่ผิดเพี้ยน เขาต้องส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายให้ได้นั่นคือสิ่งที่ต้องทำสำคัญอันดับหนึ่ง อาร์เตต้ากล่าวหลังถูกถามเกี่ยวกับสเปคของกองหน้าที่ต้องการเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ต้องสร้างภัยคุกคามให้กับคู่แข่งได้ตลอดทีมที่ประสบความสำเร็จทุกทีมต้องการโอกาสทำประตูที่เพียงพอในทีมหากทำไม่ได้คุณก็ไม่ดีพอ ยูเวนตุสยังคงจับตามองโอเว่นไวดาวแบ็กซ้ายชาวดัตช์ของอาซัดอักมาเป็นหนึ่งในเป้าหมายเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ กัลโช่เมร์กาโต้สื่ออิตาลีรายงานว่าไวดาวยังคงเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายของยูเวนตุสในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์โดยทัพเบียงโคเนรี่เตรียมเปิดการเจรจากับอาซัดอักมาเร็วๆนี้ รายงานข่าวระบุว่าอาซัดอักมาต้องการค่าตัวของไวดาวอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านยูโรแต่ยูเว่ไม่ต้องการจ่ายเกิน 10 ล้านยูโรจึงต้องหารือเพื่อให้ได้บทสรุปร่วมกันต่อไป ทางออกอาจอยู่ที่เงินโบนัสตามเงื่อนไขที่จะทำให้ค่าตัวไปถึงจุดที่ทีมดังของฮอลแลนด์ต้องการ ไวดาวแบ็กซ้ายชาวดัตช์มีฤดูกาลที่ดีกับอาซัดอักมายิงไป1ประตูกับอีก10แอสซิสต์จาก 31 เกมเอเรดิวิซีลีกโดยปัจจุบันก็หลังวัย 22 มีสัญญาจนถึงปี 2024 ก่อนหน้านี้สเปอร์เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจและเปิดการเจรจากับอาซัดอักมาไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า สำหรับไวดาวเป็นเด็กปั้นของอาซัดอักมาก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2017 ลงรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ไล่ตั้งแต่ชุด U15 จนปัจจุบันลงเล่นให้กับชุดใหญ่ไปแล้ว 11 เกมนับตั้งแต่ปี 2020 นิวคาสเซิลถือไพ่เหนือกว่าริวกลับมาเป็นฝ่ายกดดันจะยอมรับหรือปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อสเวนบอตมันเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ เดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่พอใจอย่างยิ่งที่ริวเปลี่ยนใจกลางอากาศกลับลำจากที่ตอบรับข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์ไปขยับขึ้นค่าตัวบอตมันเป็น 36 ล้านปอนด์แบบดื้อๆ ในงานข่าวระบุว่านิวคาสเซิลจะไม่ยอมจ่ายเพิ่มอีก 6 ล้านปอนด์แล้ว และกำลังกดดันริวว่าจะตอบรับข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์หรือไม่ มิฉะนั้นก็จะไปทุ่มเวลาให้กับตัวเลือกอื่นๆ ซึ่งสาริกาดงมีงบประมาณ 80-100 ล้านปอนด์สำหรับการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ สำหรับบอสมันตกเป็นเป้าหมายของเอซีมิลานและนิวคาสเซิลรวมถึงอีกหลายทีมมาตั้งแต่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แต่ริวยังคงยื้อยุดอย่างเต็มที่ หวังเรียกค่าตัวให้ได้สูงที่สุด ขณะที่เซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ยืนยันหนักแน่นแล้วว่าต้องการย้ายทีมซัมเมอร์นี้ และต้องการร่วมทีมใหม่ตั้งแต่วันแรกของการเก็บตัวพรีซีซั่นด้วย